สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการออกแบบลวดลาย photo card ในเว็บไซต์ lalapix.com นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าของธีมการออกแบบนะครับผมเขาก็มีธีมให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ สังเกตง่ายๆก็ดูตรงที่ Category นะครับผมเขามีทั้ง Photo Non Photo นะครับผมหลายอย่างเลยครับผมจะเป็น character ต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับผมถ้าเราชอบธีมไหนแล้วเราก็กด คลิกธีมนั้นเข้าไปได้เลยนะครับผมทีนี้เข้ามาที่หน้ารายละเอียดสินค้านะครับผมในหน้ารายละเอียดสินค้าเขาก็จะแจ้งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเช่นมี 20 ใบต่อ 1 ชุดนะครับผม เสร็จแล้วทางด้านขวานะครับผมก็จะเป็นชนิดของ photo card นะครับผมก็เลยอยู่ที่เราเลือกนะครับผมว่าเราจะเอา photo card ชนิดไหนก็จะเป็นการเคลือบด้านเคลือบมัน เคลือบ glitter หรือเคลือบโฮโลแกรมลายดาวนะครับผมก็อยู่ที่เราอยากจะเลือกเลยนะครับผมพอเสร็จแล้วเราก็กดทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมทำการสั่งซื้อก็จะเข้ามาในหน้าของออกแบบนะครับผมในหน้าออกแบบนะครับผมก็เลื่อนดูนะครับผมก็จะมีทั้งหมด 20 ใบนะครับผม 20 ใบก็ 40 หน้าครับเพราะ photo card ของ LALAPIX สามารถออกแบบได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมทีนี้เราก็ต้องอัพรูปก่อนนะครับผมการอัพรูปในเว็บไซต์ LALAPIX นะครับผมอัพรูปได้จากทั้งใน My Computer ของเราหรือถ้าทำในโทรศัพท์ก็ในเครื่องโทรศัพท์เรานะครับผมอย่างที่ 2 ก็จะเป็น My Photo นะครับผม My Photo ก็คือ รูปที่เราเคยทำโปรเจกต์ต่างๆในเว็บไซต์นี้มาก่อนแล้วนั่นเองนะครับผมอย่างต่อไปก็จะเป็น Facebook นะครับผมสามารถดึงรูปจาก Facebook ที่เราโพสต์ไว้อย่างเงี้ยดึงมาทำได้นะครับผมอย่างต่อมาก็จะเป็น IG หรือ Instagram นะครับผมทำได้เหมือนกันกับ Facebook เลยนะครับผมอย่างสุดท้ายก็จะเป็น Google Photo นะครับผมเสร็จแล้วเราก็ทำการอัพรูปนะครับผมนี้เราอัพรูปนะครับผมวิธีทำก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่เราลากรูปนะครับผมจากทางด้านซ้ายนะครับผมลากลงไป นะครับผมใน layout ที่เขาวางให้นะครับผมตัวหนังสือ ในธีมของเขาเราสามารถที่จะแก้ได้นะครับผมแก้ฟอนต์ต่างๆตามที่เราอยากจะได้นะครับผมตามที่เราต้องการเลยและก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนฟอนต์เลือกฟอนต์ต่างๆได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะขยับรูปเลื่อนรูปจะปรับเล็กใหญ่ เลื่อนซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ทางด้านซ้ายมือจะมี clip art นะครับผมเครื่องมือ clip art เนี่ยเราสามารถนะครับผมดึง clip art มาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับผมในธีมนั้นๆนะครับผมเพียงเราก็แค่ลากใส่ลงไปนะครับผมจะปรับเล็กปรับใหญ่นะครับผม ก็ตามต้องการและเขายังมีเครื่องมือในการปรับสเกลให้เราด้วยถ้าเรายืดหดโดยแบบไม่ถูกวิธีอย่างเงี้ยครับผมและที่สำคัญก็ยังสามารถเพิ่มฟอนต์ลงไปได้อีกเหมือนกันนะครับผมจะมีเครื่องมือทางด้านซ้ายมือใกล้ๆกับรูป photo card นะครับผม และก็ยังสามารถเพิ่มรูปลงไปได้อีกด้วยนะครับผมและเพื่อความสวยงามนะครับผมควรจะมี1ใบต่อ1รูปนะครับผมใน1หน้านั้นนะครับผมด้านหลังเราก็สามารถอัพรูปลงไปได้เหมือนกันนะครับผมเขาจะมีเพิ่มรูปภาพทางด้านขวามือนะครับผมบนขวามือเล็กๆนะครับผมเราก็กดคลิกแล้วก็ เขาจะเพิ่ม layout มาให้ เราก็ลากรูปลงไปใส่ เหมือนเดิมนะครับผมง่ายๆ แล้วก็ยังเติม clip art ตามแต่เราต้องการอยากจะตกแต่งมันไปนะครับผม และที่สำคัญถ้าสมมุติว่า เรามีเวลาทำน้อยนะครับผม เราสามารถกดใส่รูปอัตโนมัติได้เลยนะครับผมเพียงแค่คลิกเครื่องมือทางด้านซ้ายมือ แค่คลิกนะครับผมทางด้านซ้ายมือข้างบนรูปนะครับผม ก็จะมีคำว่าใส่รูปอัตโนมัตินะครับผมเราคลิกเดียวรูปทั้งหมดที่เราอัปโหลดไว้ก็จะใส่ลงไปให้เราหมดเลยนะครับผมทุกหน้าเลยนะครับผมแล้วเราก็ไปนั่งตกแต่งตามทีหลังเอาก็ได้นะครับผมและถ้าเราไม่รู้ว่าเราได้ใส่รูปไหนไปแล้วบ้างนะครับผมทาง LALAPIX เนี่ยเขาก็จะมีเลขบอกนะครับว่ารูปไหนที่เราใส่ไปแล้วก็จะขึ้นเป็นเลข1นะครับผมกันว่าเราอาจจะใส่รูปซ้ำอะไรเงี้ยหรือว่าเราอยากจะใส่รูปซ้ำก็จะขึ้นเป็น2รูปอย่างเงี้ยนะครับผม เขาก็สะดวกสบายให้เราดีเหมือนกันนะครับเนี่ย เราก็ทำไปเรื่อยๆตกแต่งไปเรื่อยๆตามเราชอบนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรายังทำไม่เสร็จเราจะกลับมาทำใหม่เรากดบันทึกได้นะครับผมกด save ไว้ กด save ไว้แล้วค่อยกลับมาทำทีหลังก็ได้นะครับผมถ้าเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถดูตัวอย่างได้นะครับผมคลิกไปที่ดูตัวอย่างตรงเครื่องมือด้านขวาบนนะครับผม แล้วเขาก็จะมี preview ให้เราดูนะครับผมถ้าเราโอเคแล้วเราก็กดเพิ่มไปยังรถเข็นได้เลยนะครับผมแค่นี้เราก็ได้ photo card ในสไตล์ของเราไม่เหมือนใครและไม่ซ้ำใครแล้วนะครับ